สมณะต้องมุ่งสู่มรรคผลนิพพาน ทรงสอนให้ภิกษุเหล่านั้นประพฤติธรรม อันจะทำให้เป็นสมณะให้เป็นพราหมณ์ โดยไม่ให้หยุดพอใจกับการประพฤติธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง จนกว่าจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานดังนี้ ให้มีหิริและโอตัปปะ แต่ก็อย่าหยุดอยู่เพียงแค่นั้น ให้มีกายสมาจาร กายสุจริต มีไม่ฆ่าสัตว์เป็นต้น ที่บริสุทธิ์เปิดเผยสม่ำเสมอ และไม่ยกตนข่มผู้อื่นด้วยกายสมาจารนั้น แต่ก็อย่าหยุดอยู่เพียงแค่นั้น ให้มีวจีสมาจาร วจีสุจริต มีไม่พูดเท็จเป็นต้น ที่บริสุทธิ์เปิดเผยสม่ำเสมอ และไม่ยกตนข่มผู้อื่นด้วยวจีสมาจารนั้น แต่ก็อย่าหยุดอยู่เพียงแค่นั้น ให้มีมโนสมาจาร มโนสุจริต ไม่มีโลภะเป็นต้น ที่บริสุทธิ์